สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ นี่คือดวงประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ และขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์สำหรับทุกการติดตาม และสำหรับ Super Thanks ทุกทุกท่านที่มอบให้นะคะ เงินส่วนหนึ่งนะคะ อาจารย์ได้นำไปทำบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดด้านล่างมาได้เลยนะคะ มีวอลเปเปอร์เสริมดวงและของมงคลต่างๆมากมายนะคะ อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะ มาต่อกันที่ชาวราศีมีนนะคะ หรือว่าลัคนาราศีมีนนะ ของอาจารย์จะดูได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ ใครที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถดูตามวันเดือนปีเกิดได้เลยนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะ มาดูกันซิว่าชาวราศีมีนสุขภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สุขภาพนะคะ เรื่องที่ต้องระวังนะ ระวังอุบัติเหตุค่ะ ระวังอาหารเป็นพิษ โรคที่มีความเสี่ยงทางด้านพันธุกรรมด้วยนะคะ เรื่องนี้ต้องระวังค่ะ แล้วก็อาจจะมีอาการปวดเกร็งตามกระดูกตามข้อนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องศีรษะด้วยเนาะ ในช่วงนี้ศีรษะสมองความจำความเครียดสะสมก็เป็นได้นะคะ ในช่วงนี้นะ ใครที่เครียดนะคะ อาจารย์แนะนำนะ ให้หาเวลาผ่อนคลายดูบ้างนะคะ ส่วนสุขภาพด้านอื่นๆ ยังแข็งแรงดีอยู่ไม่น่าเป็นห่วงนะจ๊ะ อืม ชาวราศีมีนช่วงนี้ดวงการงานการเงินหนักนะคะ ดีนะคะ ปังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เป็นธรรมดาที่คุณจะต้องเครียดเนาะ เพราะรับภาระเยอะนะคะ อ่ะ เรามาดูกันที่โชคลาภกันบ้างค่ะ โชคลาภนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้พรแล้วจะโชคดีนะคะ ใครที่อยากเสี่ยงดวงนะ ให้ไปขอพรกับพ่อกับแม่หรือว่าคนที่เรานับถือนะคะ จะมีโอกาสได้รับเงินทองหรือมีของกำนันนะ ตั้งใจมุ่งหน้าทำงานนะคะ หาเงินจะดีกว่าเนาะ อืม เรื่องเอ่อทำงานเรื่องการเงินก็ดีนะคะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ดีไปกว่านั้นเลยก็คือเรื่องของโชคลาภนะจ๊ะ ต่อไปมาต่อกันที่เรื่องการงานกันเลยค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ มาดูซิการงานจะเป็นอย่างไรบ้างคะ โอ้โห การงานนะ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ ร่วมกับคู่นะคะ หรือว่าเพื่อนสนิท หรือว่าครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้จะดีมากๆเลยนะ ปังมากๆเลยนะคะ รอวันสำคัญ รอการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานนะคะ ใครที่รออยู่นะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้นะ อาจจะเป็นการเซ็นสัญญาเอ่อ กู้หรือว่า เอ่อสัญญาเรื่องงานนะคะ ภาระหนี้สินตอนนี้งานหนักนะคะ งานหนักมากเลย แต่มันเหมือนกับว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีมีนนะ ดูสิ ความพยายามทุกอย่างที่คุณทำอ่ะ มันจะเป็นผลนะ ชาวราศีมีน คือถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาแบบนี้อาจารย์คิดว่างานหนักก็จริงเหนื่อยก็จริง แต่ทุกๆอย่างที่ทำนะคะ จะเริ่มดีขึ้น ต่อให้ในช่วงนี้บรรยากาศการทำงานจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แต่อาจารย์คิดว่าถ้าเราอดทนนะคะ แล้วก็พยายามนะ มันจะผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ เป็นโอกาสสำคัญนะ ที่ชาวราศีมีนเนี่ยจะโชว์ฝีมือเลยนะคะ ดูสิ เห็นไหม คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ ชาวราศีมีน คุณสามารถทำทุกอย่างได้นะคะ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้อย่างง่ายๆเลยนะ เหนื่อยค่ะ แต่สำเร็จแน่นอนจ้า มาต่อกันเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ ว้าว ในช่วงนี้นะคะ คุณมีกำลัง มีพลังในการหาเงินนะ เอ่อ เหมือนกับว่าใครที่เคยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะ เอ่อ มีเกณฑ์จะได้นะคะ มีเกณฑ์จะได้ในช่วงเดือนนี้นะ อืม โอ้โห เหมือนคุณเนี่ยเพ่งไปในเรื่องของการหาเงิน เพ่งไปในเรื่องของการ โอ้โห ชาวราศีมีน ไพ่เศรษฐีขึ้น ไพ่เศรษฐีขึ้นอย่างนี้หมายความว่าไง พลังทุกอย่าง สิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณเหนื่อย สิ่งที่คุณกำลังตั้งใจทำและเพ่งทำอยู่ณตอนนี้นะคะ ผลตอบแทนนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ มีฐานะขึ้นนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงฐานะของคุณไปได้นะคะ จากบุคคลธรรมดาก็อาจจะเป็นเศรษฐีในนี้ดวงใครก็ดวงมันนะ อยู่ที่ความขยันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากปังอีกนะ อาจารย์แนะนำให้ไปขอค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะคะ จะดีมากๆนะเรื่องการเงินนะคะ ขอให้ปีนี้ลูกรวยเป็นเศรษฐีใครที่เป็นเศรษฐีอยู่แล้วนะ ก็ขอให้ลูกรวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ขอให้สมความปรารถนานะ ความตั้งใจของคุณเนี่ยจะได้แน่นอนจ้าชาวราศีมีน คือถ้าเกิดไพ่การเงินเนี่ยไพ่เศรษฐีเป็นไพ่ที่ดีที่สุดละในสำรับนี้นะ โชคดีมากๆเลย โอ้ยยินดีด้วยนะคะ ชาวราศีมีนนะ ต่อไปมาเรื่องความรักกันบ้างจ้า ความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมดสามสถานะด้วยกันนะ จะมีสถานะโสด คนมีคู่คือคนที่คุยแล้วก็คบกันเกินหกเดือนนะคะ อาจจะแต่งงานหรือว่ายังไม่แต่งงานก็ได้นะ แล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันยังไม่ถึงหกเดือนนะ อ่ะ มาดูกันว่า คนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้างจ้าในช่วงนี้ โอ้โห คนโสด คนโสด เอ่อ เหมือนกับว่าในช่วงนี้คุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักเลย คุณสามารถอยู่ด้วยด้วยตัวคนเดียวได้ คุณสามารถใช้ชีวิต อย่างมีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเองนะ คือลุยที่เรื่องการงานการเงินอย่างเดียวเลยในช่วงนี้ไปในเรื่องการงานการเงิน อยากจะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครนะ โอ้โหดีมากๆเลย ข่าวคนโสดนะ เพราะฉะนั้นนะอาจารย์แนะนำในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีความรักเข้ามาหรือมีคนเข้ามา อาจารย์คิดว่าค่อยๆคุย ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษากันไปก่อนเนาะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ อืม เพราะดวงดวงคู่เรายังไม่มาในช่วงนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเอ่อเกี่ยวกับการงาน การเงินเสียมากกว่านะ ในช่วงนี้นะคะ ปังมากๆ คนโสดอาจารย์แนะนำนะ ลุยเรื่องงานเรื่องเงินแล้วคุณจะรวยค่ะ ต่อไปคนมีคู่กันบ้างจ้า ว้าว คนมีคู่ ปัญหาต่างๆที่เคยทะเลาะกัน ที่เคยทำให้ปวดหัว ที่เคยทำให้ชีวิตคู่ไม่มีความสุขเนาะ อืม หลังจากเนี้ย ปัญหาต่างๆเนี่ยจะถูกแก้ไขได้นะคะ แล้วมันจะดีกว่าเดิม โอ้โห คุณเป็นคู่กันอะคุณอยู่กับคนนี้แหละ ไปจนแก่เฒ่า เป็นคู่กันเลยนะ เป็นคู่กัน จะมีใครบางคนที่มีความคิดเร็ว เป็นคนที่ต้องทำอะไรเร็วอะเนาะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่เร็วเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เออมันถูกพัฒนากันไปอย่างแบบ มีคุณภาพนะ สิ่งที่คุณทะเลาะกันมา มันเหมือนเป็นการปรับเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกันมากกว่านะ คนมีคู่อาจารย์คิดแบบนั้นนะ ดูสิ ในเดือนนี้ปัญหาทุกอย่างที่เคยทำให้ปวดหัว ปัญหาทุกอย่างที่เคยมีปัญหากันอ่ะ มันคลี่คลายหมดเลย แล้วคุณจะมีความสุข เป็นคู่รักกัน เป็นคู่บุญกันนะคะ เป็นคู่รักคู่บุญนะ ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะคะ ต่อไปเนี้ยจะมีแต่ความสุขนะ อยู่กันด้วยความสุขนะจ๊ะ คนมีคู่จ้า ต่อไปเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คู่คุณเขาเป็นคนดีนะคะ เป็นคนนิ่งๆนะ เป็นคนไม่ใจร้อน เป็นคนใจเย็น อืม เออ แต่อาจารย์คิดว่าถ้าเกิด คือไพ่มันดีหมดทุกใบเลย ยกเว้นใบนี้ แสดงว่าคุณจะต้องศึกษากันไปนานกว่านี้หน่อย เพื่อที่จะได้ดูว่าธาตุแท้จริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไง คือไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า เอ่อ คนน่ากลัวกว่าผีเนาะ หมายถึงเราต้องใช้เวลาในการศึกษาอย่ารวดเร็วเกินไปนะคะ คนนี้นะดวงเสริมคุณนะอืม เขาจะมาเสริมในเรื่องของการเงินคุณนะคะ คบกับคนนี้แล้วเนี่ยจะมีโอกาสสร้างฐานะ มีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสทำมาค้าขึ้นนะคะ คนนี้นะ แต่อาจารย์แนะนำให้ดูกันไปนานกว่านี้หน่อยนะจ๊ะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไรฝากถึงคุณคะชาวราศีมีนขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ว้าว ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขสี่สิบสองนะไพ่ใบนี้ต้องการให้เราพิจารณาการกระทำของเราในบางครั้งความกลัวก็ทำให้เราแสดงออกอย่างก้าวร้าวโดยไม่จำเป็นไพ่แนะนำให้คุณใช้ความเมตตาอ่อนโยนในการแก้ปัญหามากกว่าที่จะใช้ความรุนแรงถึงแม้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรงแต่เราก็สามารถที่จะเลือกทำแต่สิ่งที่จำเป็นโดยไม่ทำสิ่งที่เกินกว่าเหตุหรือตัดสินใจเอาเองว่าควรทำเช่นนี้ญาณหยั่งรู้ภายในตัวคุณจะบอกว่าควรทำอย่างไรนะคะจงปล่อยวางความกังวลให้กับพระแม่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวเพราะท่านกำลังนำทางคุณพระแม่การีปางนี้คือผู้กลืนกินบาปหรือความผิดพลาดในอดีตซึ่งไม่ได้หมายถึงการไถ่บาปเท่านั้นแต่ยังปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระและเรียนรู้จากบทเรียนในอดีตเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขอให้คุณปล่อยวางเรื่องราวในอดีตที่ฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าปลดพันธนาการให้ตัวเองเป็นอิสระจงเชื่อว่าถ้าคุณเกิดความพ่ายแพ้คุณจะสามารถลุกขึ้นได้อีกครั้งอย่างสง่างามจงเชื่อมั่นในตัวเองและเส้นทางที่คุณปรารถนาขอ